สวัสดีครับ คำขอมในภาษาไทยวันนี้ ขอนำเสนอคำว่าสไบ และสะพายครับ พจนานุกรมแปลไทยเป็นไทย ราชบัณฑิตยสถาน ให้ความหมายไว้ว่า สไบ เป็นคำนาม หมายถึงผ้าแถบ ผ้าคาดอกผู้หญิง การออกเสียง การแบ่งพยางค์ สักใบ หลายคนเข้าใจว่าคำนี้มาจากภาษาเขมร แต่ความจริงคำนี้เป็นคำภาษาขอม ที่ชาวสยามใช้มาก่อนชาวเขมร ถึง 2,500 ปี คำนี้แพร่เข้าไปในเขมร เมื่อมีการนำชาวเขมรเข้ามาร่วมสร้างปราสาทในเมืองพระนคร ชาวเขมรไม่เคยอยู่ในไทยปัจจุบันมาก่อน จะเข้ามาเพราะอพยพหนีสงครามเข้ามาในสงครามเขมรแดงเท่านั้น คำนี้เขียนว่าสัมปายหรือสัมบาย มาจากคำของว่าสบาย สปาย มาเลเซียใช้ เสบาย เป็นไปได้ว่าเกี่ยวข้องกับไทย สะพาย สบาย เป็นคำนาม หมายถึงผ้าแถบ ผ้าคาดอกผู้หญิง มีคำหนึ่งที่มีความหมายคล้ายกัน คือคำว่า สะพาย คำของคือสบาย ออสโตรนีเซียนดั้งเดิม สาปาย การออกเสียง การแบ่งพยางค์ สักพาย สะพาย คำอาการนามการสะพาย หมายถึงแขวนบ่า ห้อยเฉียงบ่า วันนี้เสนอภาษาของในภาษาไทย คือคำว่าสบาย และสะพาย นำมาเล่าให้ฟัง จะนำมาเสนอไปเรื่อยๆ เพราะมีเยอะมาก คนไทยจะได้เข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริงเสียที วันนี้นำเสนอมาเพียงเท่านี้ รอฟังคำต่อไปอีกมากมาย สวัสดีครับ